ภาษาไทย by ครูปั๊ม เรื่องเฉลยการบ้านและแบบฝึกหัดสระเสียงสั้น
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูปั๊มอีกเช่นเคยในวิชาภาษาไทยนะครับเด็กๆเด็กๆเตรียมหนังสือกันมาหรือยังเอ่ยแบบเรียนวิชาภาษาไทยปกสีเหลืองนะครับเด็กๆทีนี้ถ้าเด็กๆเตรียมมาแล้วนะครับก่อนอื่นให้เด็กๆเปิดหนังสือนะครับไปหน้าการบ้านที่ครูปั๊ม ให้สั่งไว้เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับก็คือหน้า12เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลย ในเรื่อง การบ้านในเรื่องของหน้า12กันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ เริ่มทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับสระเสียงสั้นกันนะครับเด็กๆกลับไปฝึกออกเสียงกันบ้างหรือเปล่า เก่งมากนะครับเด็กๆที่มีความรับผิดชอบกลับไปฝึกฝนที่บ้าน สำหรับวันนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่12นะครับลูก จะเป็นลักษณะนี้นะครับแบบฝึกหัดซึ่งครูปั๊มเหมือนจะเฉลยไปให้บางข้อแล้วนะครับที่เหลือให้เด็กๆลองมาทำเอง กลับไปทำเองที่บ้านแต่ว่าวันนี้ครูปั๊มจะมาเฉลยให้ทุกข้อเลยว่าเด็กๆทำถูกไหม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มที่คำก่อนอื่นเรามาช่วยครูปั๊มอ่านคำสั่งก่อนดีกว่า มาพร้อมกัน 1 2 3 จงสะกดและอ่านแล้วแยกส่วนประกอบของคำนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับเราลื้อของเล่นนะครับเด็กๆแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนอย่างเช่นคำแรกคำว่าตั้งตั้งเนี่ย อะไรเป็นพยัญชนะต้นครับ เก่งมากตอเต่าครับ อะไรเป็นสระ อะไรเป็นสระ เก่งมากครับคือสระอะสระอะเวลาเจอมีเมื่อไหร่ที่สระอะมีตัวสะกดสระอะจะกลายเป็นไม้หันอากาศทันทีตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็ตัวสะกดคืององูคำว่าตั้งมีวรรณยุกต์ไหมครับ เก่งมากครับนี่คือวรรณยุกต์ โทนะครับ ต่อไปเรามาดูกัน กรนะครับแกรนนะครับ พยัญชนะต้นคือกรสระคือ สระแอะ เมื่อสระแอะ จะมีตัวสะกดสระแอะจะกลายเป็นไม้ไต่ คู นี่คือตัวสะกดคือนอหนู มีวรรณยุกต์ไหมครับไม่มีเพราะไม้ไต่คูคือรูปของสระแอะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสระแอะมีตัวสะกดก็คือนอหนูสระแอะจะกลายเป็นไม้ไต่คูเก่งมาก คำที่3คำว่าปออะดอปัดมีเสียงอะใช่ไหมแต่ไม่มีรูปของสระอะจะกลายเป็นรูปของไม้หันอากาศแทนนะครับ มาดูพยัญชนะต้นคือปอปา สระคือสระอะ ตัวสะกดคือดอเด็กมีวรรณยุกต์ไหมครับ ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นปออะดอปัดนะครับอันนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กดถูกต้องครับเด็กๆต่อไป มี2ตัวขอไข่กับนอนหนูดูซิว่าอ่านว่าอะไรเด็กๆบางคนอ่านถูกต้องนะครับอ่านว่า ขนนะครับขน ขนดูซิเอ้ยทำไมขนมันออกเสียงสระโอแต่มันไม่มีรูป เรามาดูกันนะครับ พยัญชนะต้นคือ ขอไข่ สระคือสระโอ ตัวสะกดคือนอหนู ไม่มีวรรณยุกต์เพราะฉะนั้นเด็กๆครับ คอนเซปต์ของสระโอคือเมื่อสระโอมีตัวสะกดสระโอจะหายตัวไป ไม่มีรูปมีแต่เสียงสระโอเมื่อมีตัวสะกดจะไม่มีรูปมีแต่เสียง ต่อไปคำว่าร่มนะครับคำว่าร่ม มาดูคำว่าร่ม พยัญชนะต้นคือรอเรือ สระคือสระโอเช่นกันนะครับตัวสะกดคือมอม้ามีวรรณยุกต์ไหมครับมีนะคือวรรณยุกต์เอกนะครับเห็นไหมว่าเมื่อไหร่ที่สระโอมีตัวสะกดสระโอจะหายไปเหลือแต่เสียงไม่มีรูปเหลือแต่เสียงไม่มีรูปนะ เรามาดูคำว่านั้นกัน ดูซินั้นมีเสียงสระอะนะ พยัญชนะต้นคือนอหนู สระคือสระอะ แล้วก็ตัวสะกดคือนอหนู วรรณยุกต์โทนะครับเห็นไหมว่าเมื่อไหร่ที่สระอะมีตัวสะกดสระอะจะแปลงตัวเองเป็นไม้หันอากาศทันทีกลายร่างเป็นไม้หันอากาศเพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่านออะนอไม่โทนั้นนะครับ คำนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือเป็ดนะครับ ครูปั๊มทบทวนหน่อยสำนวนที่เกี่ยวกับเป็ดเด็กๆนึกออกไหมครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปติ๊กตอกติ๊กตอกรู้อย่างเป็ดนั่นเองเห็นไหมเรามาดูกันว่าเป็ด จะแยกชิ้นส่วน มีอะไรบ้างเริ่มที่พยัญชนะต้นพยัญชนะต้นของคำว่าเป็ดคือ ปอปา สะละ แอะ แล้วก็ตัวสะกดคือดอเด็กไม่มีวรรณยุกต์เพราะฉะนั้นแอะเมื่อเจอ ตัวสะกดจะกลายร่างเป็นไม้ไต่คูเก่งมาก ต่อไปคำว่าจบพยัญชนะต้นคือ จอจาน แล้วก็ จอโอบอ จบ ไม่มีวรรณยุกต์เพราะฉะนั้นเมื่อสระโอเจอตัวสะกดคือบอใบไม้จะ ลดรูปทันทีเหลือแต่เสียงนะครับคำนี้ก็เหมือนกันคำว่าปลดพยัญชนะต้นคือปอปา สระคือสระโอตัวสะกดคือดอเด็กไม่มีวรรณยุกต์เรามาดูตอนที่2กันครับเด็กๆ คำว่าเจ็ด แกรนแบบนี้นะครับ จัดนะครับเห็นไหมสระอะเมื่อเจอตัวสะกดก็จะกลายเป็นไม้หันอากาศนะครับ ปรับเห็นไหมครับปรนะครับเป็นอักษร พยัญชนะต้นนะครับ จน กบ แผลบ น เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆถูกทุกข้อไหมเอ่ยถ้าถูกเด็กๆติ๊กถูกไปเลยนะครับแล้วก็ปรบมือให้ตัวเองหน่อยแสดงว่าเด็กๆมีความเก่งกล้าสามารถมากที่เด็กๆทำครบทุกข้อและถูกทุกข้อปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับเย้ ต่อเดี๋ยวเด็กๆครับนอกจาก เฉลยการบ้านแล้วนะครับก่อนที่ครูปั๊มจะไปเรื่องสระเสียงยาวอยากให้เด็กๆนะครับลองทบทวนนะครับลองทบทวนในเรื่องของสระเสียงสั้นก่อนนะครับโดยเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่14นะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่14เลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่14นะครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับเด็กๆเพราะว่า เราจะได้ รีเช็คกันได้ด้วยว่าเด็กๆเข้าใจจริงหรือเปล่าเราก็จะได้ รู้ตัวว่าเอ๊ะเราพลาดตรงไหนแล้วเราก็กลับไปดูคลิปเพิ่มเติมเท่านี้เราก็จะได้คะแนนเยอะแล้วนะครับแล้วก็เวลามาเรียนจริงๆเด็กๆก็จะสามารถต่อยอดได้นะครับ เรามาดูข้อ1 นะครับ ก่อนที่จะมาดูข้อ 1 เด็กๆชี้ไปที่คำสั่งก่อนครับ เขาบอกว่าอ่านทุกข้อพร้อมกัน แล้วเติมคำที่ผสม สระเสียงสั้นให้เกิดประโยคที่มีความหมาย มาดูกันครับเด็กๆว่า เราจะ ทำไปพร้อมกันแล้วเด็กๆตอบได้ไหม นะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มที่ข้อ 1 เลย อ่านพร้อมครูปั๊มนะครับเด็กๆเด็กดีไม่หัวจุดจุดจุดมีบรรทัดให้เป็นสระอเยาะคนอื่น เด็กๆจะเติมคำว่า หัว เราะเยาะคนอื่นการหัวเราะเยาะคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีไหมลูกไม่ดีนะอย่าไปหัวเราะเยาะเพื่อนนะครับเพราะว่าการหัวเราะเยาะเหมือนกับ การบูลลี่เพื่อนไม่ดีนะเพราะฉะนั้นอย่าทำ นะครับ มาดูข้อที่2ครับเด็กๆข้อที่2นะครับอ่านพร้อมครูปั๊มนะจบงานเลี้ยงมีขนมเหลือบาน นะครับจะเติมคำว่าอะไรดีบาน บานอะไรบานเยอะได้ไหมไม่ได้ต้องบาน เบอร์ แปลว่าโอ้โหเหลือเยอะมากนะทำเกินคนที่มา งานเลี้ยงนะครับ ต่อไป ข้อที่3ข้อที่3นะครับ คนมาทำบุญกัน นะ แล้วก็เว้นช่องว่างแล้วก็มีคำว่าแยะ เติมคำว่าอะไร เติมคำว่าคนมาทำบุญกันมากได้ไหมมากเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว เป็นสระเสียงยาวไม่ใช่สระเสียงสั้นเขาบอกว่าให้เติมสระเสียงสั้นก็คือ สระ ก็คือคำว่าเยอะแยะ เพราะฉะนั้นประโยคที่สมบูรณ์คือคนมาทำบุญเยอะแยะ ต่อไปกบ ว่างด้วยเขียด ล้วนเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ กบ เติมคำว่าอะไรสระแอะเติมคำว่า และนะครับเติมคำว่าและเพราะฉะนั้นประโยคที่สมบูรณ์ในข้อ4คือ กบ และเขียดล้วนเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะครับ ต่อมา ข้อที่5นะครับอ่านพร้อมครูปั๊มนะ น้ำกะทิได้จากการเว้นไว้สระอะด้วยแล้วก็กะทิ กะทิเขาทำอะไรนะเขาทำให้มันเกิดน้ำกะทิออกมาจากมะพร้าวเขาเรียกว่าการคั้น สระอะได้อย่างไร อย่าลืมทฤษฎีของสระอะเมื่อสระอะมีตัวสะกดสระอะจะกลายเป็นไม้หันอากาศเก่งมากลูก ต่อไป ข้อที่6นะครับข้อที่6อ้าวมาละคุณย่าชอบ กินน้ำพริกกับมะเขือเปราะ มะเขือเปราะนะครับ ก็คือมันจะมีลักษณะที่เป็นลูกๆแล้วก็กรอบมากเขาเลยเรียกว่ามะเขือเปราะนะครับก็คือสระออก เป็นสระเสียงสั้น ต่อไป มีสำนวนว่าควรเว้นวรรค เขาบอกว่าใบให้ด้วยนะครับว่าสระโอ ลดรูป แล้วก็เปรี้ยวไว้กินหวานเพราะฉะนั้น ข้อนี้ ต้องเติมคำว่า อด ทำไมถึงมีออ่างกับดอเด็ก แต่ว่ามีเสียงอย่าลืมว่าถ้าเมื่อไหร่ที่สระโอ มีตัวสะกดสระโอ รูปจะหายเหลือแต่เสียงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอดมีตัวสะกดคือดอเด็กรูปของสระโอก็จะหายไปเหลือแต่ดอเด็กแล้วก็เอาอ่าง รวมกันว่าอด แต่ยังมีเสียงสระโออยู่นะครับเด็กๆอดสระโออโอดออดแบบนี้นะครับแต่ไม่นิยมเขียน มีรูปนะครับ ต่อไป ไข้ ขีดปื๊ดเลย แล้วก็มักเกิดกับคนที่พักผ่อนไม่พอ เด็กๆพักผ่อนพอไหมเพราะฉะนั้นไข้อะไร ไข้อะไรไข้อะไร ไข้อะไรไข้หวัดนะครับเห็นไหม เมื่อสระอะ เจอตัวสะกดสระอะจะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศนะครับข้อ8คือ ไข้หวัด นะครับมักเกิดกับคนที่พักผ่อนไม่พอนี่นะครับ เด็กๆทำครบทั้ง8ข้อแล้วแล้วบางคนตอบถูกเกือบทุกข้อหรือทุกข้อเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก แสดงว่าเด็กๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องของสระเสียง สั้น
ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องสระเสียงสั้น แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสระเสียงยาว